คือ โรค เจ็บหลังแล้วก็ร้าวมาเส้นประสาทที่ขาข้าง ขวา นะ และทีนี้ก็ เอาขาขวานี่ไขว่ห้างมาด้านซ้าย แบบนี้นะ ทีนี้ ข้างซ้ายนี่จากที่ชันเข่านี่ลงราบเลย ลงราบกับพื้นแบบนี้ เราเข้ามาดูใกล้ๆนะ แล้วก็ เข่าแล้วใช้ มือขวาล็อกนะ ทีนี้ ก็เท้า ข้างขวาที่เจ็บเนี่ย ถูกล็อกด้วยหัวเข่า ถูกล็อกด้วย ต้นขาด้านหน้า ทีนี้เวลาเปิดช่องประสาทเนี่ยเราต้องเหวี่ยง จากด้านที่เจ็บนะไปด้านดีนะ ก็ใช้มือนี้ แต่ในสองข้างนี้ก็ห้ามยกนะ ตัวห้ามลอยแล้วก็ หมุนมาด้านตรงข้าม แล้วก็กดไปนะกดไปนิ่งครับหนึ่ง แล้วกลับไปตรงอีก ทำสัก5 ครั้ง 5 ครั้ง แต่ถ้าเรา เจ็บ ข้างที่เจ็บนี่เราทำ5ถ้าเราอยากทำข้างดีด้วยก็ได้แต่ทำแค่2 ครั้งก็พอนะเราลองสลับดู นะ3นะ3นี้มองเห็น มาถ่ายจากข้างหลัง ให้มองเห็น อันนี้เป็นการแก้พวก หมอนรองกระดูกทับเส้นท่า เป็นท่าที่จำยาก ไม่เคยได้ใช้ทั่วไป ทีนี้เมื่อเราทำข้างนี้แล้วเราลองทำข้างดีแต่ทำแค่2 ครั้ง ทีนี้มันจะสลับกันเลย ทีนี้ก็มาข้างนี้บ้าง พอไปห้างแบบนี้ปุ๊บขาล่างนี่นอนเลย จับนอน มาแล้วมือซ้ายล็อกข้อเข่า ทีนี้บิดเอวด้านซ้ายไปขวา ก็ล็อกเลย อันนี้ เราจะไม่เห็น ในคลิปที่ เกี่ยวกับกายภาพบำบัด ที่ทำมา ท่านี้จะไม่ค่อยเห็น นี่ไปเจอในหนังสือต่างประเทศครับ ก็ ใช้สำหรับ เวลาปวดเอว นิดๆหน่อยๆถ้าเราทำท่านี้แต่ก่อนแล้วบางทีมันก็หายเลย โรคมันไม่ทันแรงขึ้น หรือนักกีฬา พวกบอลพวกอะไรก็ ใช้เป็นท่าวอร์มได้ เป็นยืดเหยียดอย่างนี้ยืดเหยียด ป้องกัน พวกปวดหลัง ปวดข้อกระเบนเหน็บแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อสะโพกชั้นใน